ผมว่าอย่างนี้ดีไหมครับเชิญเจ้าของโครงการมาเลยดีไหม นะ
คือจริงๆบริษัทเราอะมีหุ้นส่วนทั้งหมด6คน
มันไม่จบอ่ะ
นะคะ
ก็คนที่มีอำนาจในการอนุมัติไม่จำเป็นต้องมาทั้ง 6คน
จริงๆน้องมีอำนาจอนุมัติอยู่แล้ว
เท่ากันหมด6คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะน้องเป็นคนเดียวที่ถือ6 คน
มันเป็นไปไม่ได้นะครับในการดำเนินการจัดตั้งบริษัทมันต้องมีคนหนึ่ง
จริงๆอ่ะน้องเล่าให้ท่านสกฟังก่อนนะไอ้เหล็กแหลมเนี่ย น้องอ่ะให้วิศวะเช็ค3อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ได้ราคาแต่ส่วนกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไม่ใช่ คุณตุ๊ ใน รายละเอียดเนี่ยเราไม่มานั่งเถียงกันในที่ประชุมนะครับมันไม่ใช่เวลานี้เป็นเวลาที่เรามาคุยกันว่าแนวทางแก้ไขเนี่ยคุณตุ๊กก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ใช่ไหมครับ ได้ไหม
ตุ๊กตัดสินใจได้ค่ะ
คุณสามารถแก้ไขทั้ง8รายการเขาได้ไหมล่ะ
เอารายการมาเลยค่ะ
เอากระดาษเอาเป็น
เอาปริ้นกระดาษมาเลยค่ะ
paper ให้เลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
แล้วทั้ง8รายการคุณตุ๊กคิดว่าคุณสามารถตัดสินใจได้เลยใช่ไหมครับถ้าตัดสินใจได้วันนี้จะได้ประชุมให้จบเลยแล้วคุณก็ยืนยันแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นลายลักษณ์อักษรกับทางเขต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจะดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อคุณทำได้คุณก็ดำเนินการเฟส3ต่อได้เท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านครับมันยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเฟส 3 กับเฟส 2นะครับซึ่งจะขอพูดนะฮะ
น้องขอรายละเอียด8 ข้อพิมพ์มาให้น้องเลย
เราเดือดร้อนอีกนะฮะนอกจากอันนี้ของเก่า ตอนนี้มันมีปัญหาเฟส3กับเฟส2อีกก็ต้องขออนุญาตพูดนะครับ
ค่ะ
จะได้แก้ไปทีเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้เฟส3ที่มาใหม่นะฮะ ต้องขุดท่อแล้วมาสูบน้ำออกทางนี้เนี่ยแก้ไขได้ไหมครับ คุณตุ๊กแก้ไขได้ไหมครับ
น้องเห็นแปลนค่ะน้องเป็นคนน้องคุยกับผังจัดสรรเองค่ะ ทำไมคะพี่
แก้ไขได้ไหมครับตรงนี้ หมายความว่าไปสูบตรงอื่นได้ไหมฮะคืออันนี้ผมงั้นถามกลับไปก่อนเลยนะฮะว่าโครงการใหม่เนี่ยจัดสรรใหม่เนี่ยเมื่อได้ใบได้จัดสรรมาเมื่อปี45นี่เองเนี่ย
ค่ะ
ปี54โทษนะฮะไม่ใช่ปี45ปี54นี่เองนะฮะ
ค่ะ
มันผิดพระราชดำรัสหรือเปล่าที่ทำต่ำเหมือนเท่าเราอีกแล้วอ่ะ นึกออกไหมฮะก็ใช้วิธีสูบน้ำออกไปแล้วซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยพี่กระจรบอกผมเองว่าสมัยก่อนอ่ะเคยทำได้สมัยก่อนหมู่บ้านเสรีอะไรเงี้ยเคยทำได้ แต่ปัจจุบันไม่อนุญาตให้ทำแล้วหมายความว่าคุณต้องระบายน้ำแบบกายภาพคือที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะฮะ ผมก็เลยถามคุณตุ๊กเลยว่าของใหม่เนี่ยคุณยังใช้วิธีสูบอยู่เนี่ยคุณ ที่ดินเขาอนุญาตเหรอฮะ แล้วถ้าอนุญาตไอ้จุดเนี้ยเราแก้ไขมันได้ไหมอ่ะถ้า
อันนี้ครับไม่ต้องตอบแล้วผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่ากฎหมายจัดสรรใหม่เนี่ยเขาไม่ให้นะครับไอ้นั่นคือของโบราณแล้วนะครับไม่ได้นะครับ
ต้องสูบจริงๆอ่ะ โอเคครับต่อเลยครับงั้นถ้าตอบว่าไม่ได้นะฮะเดี๋ยวคุณตุ๊กค่อยต่อนะผมไปเร็วเลย
ค่ะ
ตรงช่วงซอย13เนี่ยตัดโดนท่อของเก่า นะฮะมีท่อของเก่าตัดอยู่นะฮะ
ค่ะ
มีท่อของเก่าตัดอยู่นะครับ
อ่า
โทษนะครับผมเลยข้ามเลยวันนี้เลยไม่ได้เรียงให้นะฮะ โอเค ท่อด้านซ้าย
คอร์สข้าม
มีท่อคอสข้ามถนนนี่ท่อคุณตัดยาวมาเลยคุณทุบท่อเราทิ้งสองนี้นะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยสูงระดับเดียวก้นท่อเนี่ยผมลงไปวัดกันแล้วสูงระดับเดียวคุณด้านขวานี่ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะว่า หัวท่อเนี่ยโผล่ไม่พ้นเลยนะโผล่ยังไม่พ้นก้นท่อคุณเลยนะนึกออกไหมฮะคุณจะเชื่อมมันน่ะไม่ได้นะเนี่ยน้ำมันไม่วิ่งนะ
ด้านขวา ไม่ได้เชื่อมค่ะไม่ได้เชื่อม
แล้วคุณคิดจะแก้ไขยังไงตัวนี้คือนอกจากมันเกี่ยวข้องนะฮะมันเกี่ยวข้องกับเฟส2นะฮะเฟส1นะ
น้องต้องปิดค่ะ
อันเนี้ยที่
น้องปิด
จะทำยังไง
คุณทุบท่อคอร์สค่ะ
ปิดเหรอฮะแล้วระบายน้ำกันยังไงอะฮะ
คุณจะทำไง
คืออย่างนี้ค่ะน้องอ่ะ เพิ่งมารู้นะคะว่าตามจริงในผังจัดสรรเนี่ย เส้นนี้จะไม่มีท่อข้ามมาเลย คือท่อในซอย5ซอยมันจะซอย6แล้วกันซอยบ้านคุณตัวมันจะไประบายตรงซอย5
ก็คือฝั่งขวานี่คือเฟสหนึ่ง ฝั่งซ้ายคือเฟสสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเฟสในใบอนุญาตจัดสรรเนี่ยเฟสหนึ่งจะไม่เชื่อมท่อกับเฟสสอง
ใช่ค่ะ แล้วพอเสร็จน้องก็เพิ่งมารู้ว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยคือน้ำมันท่วมเพราะซอย5ไม่ให้เปิดปั๊มเขาก็เลยเอาซอย6มาเชื่อมกับ
ไม่เกี่ยวเลยครับผมไม่เกี่ยวเลยน้ำท่วมไม่เกี่ยวกับเฟส5ไม่เกี่ยวกับซอย5เลย
เฟสเดิม
คุณทำต่ำเองอะผมบอกให้อีกเรื่องนะถ้าคุณปิดนี่หมายความว่าคุณคิดจะไประบายซอย5อีกใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ระบายซอย 5ค่ะ
อย่าคิดนะอย่าคิดขอร้อง
ไม่ได้ระบายซอย5เลยค่ะจริงๆอ่ะน้ำจาก
คืออย่างนี้คุณตุ๊ก
ซอย 13 อ่ะจะมาระบายเฟสใหม่
ผมฟังแล้วผมเข้าใจนะครับว่าวันนี้คุณจะเดินสายเมนอันนี้นะครับจากเฟสสามเพิ่มมาสู่ข้างหน้าแล้วก็จะมาลงบ่อที่จะเก็บน้ำเพราะคุณลงคลองไม่ได้คุณลงคลองมันก็ไม่ไหลเพราะมันต่ำกว่าใช่ไหมครับคุณก็ต้องแยกต่างหากเลยว่าเฟสหนึ่งคุณต้องมีบ่อรับน้ำตรงไหนเฟสสองตรงไหนแล้วเฟสสามตรงไหนแล้วนะครับนี่คือวิธีการแก้แล้วนะครับมันเป็นไปไม่
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ได้ที่คุณบอกคุณตัดแล้วบอกมันในโครงการไม่มีถูกครับในโครงการไม่มีนั่นคือกรณีที่ปกติน้ำสามารถนะครับไหลจากท่อสู่คลองได้แต่
ครับ
ค่ะ
เคสนี้ทั้งเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามมันไม่ปกติมันต่ำกว่าคลองยังไงมันก็ไม่ไหล
ค่ะ
นะครับ
ต่อนะครับ
ครับต่อเลยครับ
อันนี้เป็นภาพตัดที่ผมทำให้ดูว่าระดับก้นท่อเนี่ยทางซ้ายเนี่ยใกล้เคียงกันนะฮะ ทางขวานี่ต่ำกว่ามากยังไงท่อใหญ่ก็ไหลลงไปทางขวาอยู่แล้วนะครับ นะฮะจุดนี้เนี่ยที่ผมถามเมื่อกี้ผมถามดูว่าในผังเนี่ยมีเหรอครับว่าเป็นโรงสูบน้ำเนี่ย มันเป็นแผนจัดสรรเก่า1และ2ตั้งแต่แรกซึ่งไม่เคยมีผังให้สูบน้ำตรงนี้นะฮะ นึกออกไหมฮะ
มีนะคะ
แสดงว่าคุณขอไว้ตั้งแต่แรกรวมกันกับผังนี้แล้วก็เขียนว่าอันนี้ไว้สูบน้ำของเฟสนี้ถูกไหมครับ
เรียกบ่อระบาย
บ่อระบายของเฟสนี่หมายถึงบ่อระบายของ1และ2หรือของเฟสนี้
บ่อระบายเฟส3
เฟส3นะฮะโอเค
แต่ส่วนเฟส1อะมาเชื่อมเพื่อที่จะเอามาระบาย
ไปซอย5โอเคครับ
เฟส1จะมาระบายพร้อม
ว่าท่อต่อไปเลยนะฮะท่อที่วางเนี่ย อ่ะไม่ดูอันนี้เป็นเรื่องเฟส2ไม่เกี่ยวอ่ะโอเคมันเกี่ยวก็ตรงที่การวางท่อไม่เชื่อมติดกันเลยไม่ต่อกันเลยนะครับบนถนนของเฟส1และเฟส2นะครับกบรีบกบไม่รู้จะรีบไปไหนนะฮะกบปุ๊บเนี่ยดูสังเกตเนี่ยข้างบนนี่โบกปูนแล้วโบกแล้วทุบท่อยังว่างอยู่มันน้ำมันไม่ซึมไม่ไหลเป็นโพรงเหรอแถวนี้มันไม่แตกไม่อะไรเลยฮะ อันนี้คือกระทบกระเทือนเฟส1และ2ผมพูดนะฮะ คือมาตรฐานการก่อสร้างไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้กบไปหมดแล้วเนี่ยนะปูนก็บอกว่าจะยาหรือยังไงจะเข้าไปยาในท่อตอนนี้พอทุบโดนท่อเราแตกเนี่ยน้ำก็ไหลไปก็เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้ท่อเข้าไม่ได้แล้วน้ำเต็มท่อหมดน้ำเต็มท่อหมดนะฮะ ต่อเนี่ยพอคุณถมเสร็จเนี่ย พอคุณวางท่อเสร็จคุณเอาดินโรยๆแล้วคุณเทปูนเลยบดอัดก็ไม่มีนะฮะชั้นดินที่แข็งผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะตบดินแม้แต่เครื่องตบดินคุณก็ไม่ตบสักพักมันก็ลงเป็น อย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็จะลงเป็นขั้นบันไดไปเลยใช่ไหมฮะ คือมันเดือดร้อนอะตรงเนี้ยนะฮะ มันจะต่ำลงไปเรื่อยๆไงมันสุดท้ายดินมันจะไหลลงข้างๆท่อไปหมดเพราะมันไม่ได้อัดเลย นะฮะ นอกจากนั้นคุณยังเจอท่อประปาเราอีกท่อน้ำดีเราอีกนะฮะผ่านตรงวงเวียนเจอท่อน้ำดีเราอีกเนี่ย มันยังไงไม่รู้เนี่ยท่อประมาณท่อ200หรือ300ขุดไม่หมดก็เลยไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
ไปต่อนะฮะ เนี่ยตรงนี้ที่คุณเจาะทะลุไปวันนี้นะฮะวันนี้ผมไปดูคุณทุบทะลุกำแพงออกไปแล้วเนี่ยเจาะออกไปแล้วนะครับปล่อยไหลออกไปนี้เลยนะฮะ คราวนี้คือน้ำที่มาเนี่ยมันของที่เขาทุบท่อเราแตกนะฮะน้ำก็เลยต้องไหลมาทางนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้มันอยู่ข้างๆก็ทุบท่อตรงนี้แตกนะฮะ
ค่ะ
ถนนก็มาเท่าระดับเรานะฮะหมายความว่าแสดงว่าเขากับเราก็ต้อง กันไม่ใครก็ใครแหละต้องกันแหละท่อเท่ากันนะครับ คราวนี้ในผังเนี่ยผมขอถามเลยนะว่าคุณจัดสรรใหม่หรือเก่าคุณบอกผังเนี่ยคุณเขียนไว้นานแล้วไอ้ตรงลงสูบน้ำตัวเนี้ย ผมไปได้โฉนดมานะฮะ ซื้อเมื่อปี ต้องซูมนะ ต้องซูมเดี๋ยวผมเอกสารนี้ให้ได้นะครับซื้อเมื่อปี45ไอ้ปี54ปีที่แล้วนี่เองนะครับ
ตรงเฟส3ใช่ไหมคะ
เฟส3เดี๋ยวขอพูดเฟส3ก่อนผมที่จะเท้าความว่าถ้าคุณไปขอมาผังมาแต่แรกเนี่ย มันไม่น่าจะมาจัดสรรเมื่อปีที่แล้วผังนี้มันน่าจะเกิดขึ้นมาเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นบันทึกข้อความนะฮะจากสำนัก ที่ดินเรื่องการรวมโฉนด14 ไร่นะฮะ เรื่องการรวมโฉนด14ไร่นี่ ไม่ใช่รวมของเรากับของเฟส3นะครับ รวมแค่9แปลงที่เขาไปซื้อมาใหม่ได้นะครับตกแปลงตกวาละ 3,300 บาทนะครับอันนี้เป็นเอกสารที่ดินเปิดเผยขอได้นะครับที่ดินเขาก็เปิดเผยเขาไม่ปิดนะครับ ทุกคนไปขอได้นะครับอันนี้ นะฮะพอรวมแล้วเนี่ย1ขีดรวมเมื่อวันที่นะครับ20 กุมภาพันธ์ 2554 ซื้อจากนางเอื้อมณีนะครับวาละ 3,300 บาทนะครับเป็นเงิน18ล้านกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คุณเพิ่งขอเมื่อปี54มันจะมีผังมารวมกับ1กับ2ได้ยังไงว่ามีท่อระบายน้ำตรงสุดผังของ1และ2อันนี้มันงงๆอยู่นะครับ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวผมขอเบรกตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้คุณตุ๊กบอกผมว่าขอปี50ใช่ไหมครับขออนุญาตจัดสรรเฟส3
ยื่นรวมน้องเป็นคนไปยื่นเอง ค่ะ
แล้วที่ดินคุณซื้อปี54แล้วเจ้าหน้าที่กล้าออกให้คุณก่อนเหรอ
ไม่ค่ะน้องเป็นคนไปยื่นรวมเองค่ะ
รวมได้ไงในเมื่อโฉนดยังไม่ได้เป็นของโครงการคุณแล้วอยู่ดีกรมที่ดิน
น้องมัดจำไปตั้งแต่นานแล้วค่ะพี่คือเหมือนเราซื้อที่ไว้แต่เรามีเงื่อนไขว่าเราจะโอนภายในปีไหน
ที่ซื้อโอนวัดจำไว้เมื่อไหร่ปีไหน
มัดจำน่าจะประมาณปี51 52อะค่ะ แต่น้องต้องไปดูสัญญาค่ะ
5152 แต่คุณบอกคุณยื่น50มันก็ไม่ใช่นะ
คือตอนที่เราซื้อที่เนี่ยเรามัดจำเจ้าของที่และในผังจัดสรรเนี่ยมันมีอยู่ในเฟสขยายแต่ส่วนเรื่องรวมโฉนดเนี่ยขอโทษนะคะ รวมโฉนดเนี่ยน้องเป็นคนมอบอำนาจให้ลูกน้องไปรวมเอง น้องมอบอำนาจให้น้องบิ๊กเนี่ยเป็นคนไปรวมไอ้รวมโฉนดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกัน
มีใบอนุญาตจากกรมที่ดินเฟส3ไหมครับมีสำเนาไหมขอดูนิดนึง
นี่ค่ะเอาแล้วน้องส่งมาให้
ขอดูหน่อย
โอเคครับ
เอามา
ไม่ได้